มาทำชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต เจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว เจ้าพารวย เจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
แจ๋วค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้นะคะอย่างที่เราได้นำเสนอไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับศิลปะไทยที่สวยงามจริงๆนะคะนั่นก็คือภาพเขียนลายรดน้ำแล้วก็ลายกำมะลอศิลปะตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะ ช่วงพากินวันนี้นะคะ แจ๋วจะพาไปกินจันกับผักค่ะ ส่วนช่วงพารวยวันนี้ครบทุกรสชาติเลยนะคะ เปรี้ยว หวาน เผ็ด หรือว่าจะเค็มนะคะ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวติดตามแจ๋วพารวยค่ะ
อืมน่าสนใจตลอดเลย
ค่ะ
ถูกค่ะ
นะคะ เอส เอ็ม เอส วันนี้ค่ะ ต้อนรับวันจันทร์แบบนี้นะคะ แนะนำให้แจ๋วไปกินไปเที่ยวที่ไหนดีคะ สี่แปดสามแปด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  ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพักสักครู่ก่อนค่ะช่วงหน้าไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
เราดูภาพตัวอย่างไปแล้วหลายๆคนก็อยากเห็นมากเลยว่าภาพเขียนลายรดน้ำนั้นสวยขนาดไหนนะคะเขาบอกว่าที่วัดพระขาวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นภาพเขียนสวยๆอย่างนั้นต้องไปที่นั่นกันค่ะกับแจ๋วพาเที่ยวค่ะ
ค่ะ
วัดพระขาวตั้งอยู่ที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะใครมาวัดนี้ก็ต้องเข้ามากราบพระประธานในโบสถ์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสีขาวทั้งองค์นะคะชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อขาวผู้คนเขาก็ให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอันมากส่วนใหญ่ชาวบ้านจะมาขอพรเรื่องการศึกษาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะและก็มักนำไข่ต้มมาถวายแก้บนกันนะคะถาวรวัตถุที่ทรงคุณค่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมณฑปลายรดน้ำอัตตสันตมหาเถราจารย์เป็นมณฑปสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลังค่ะ นี่ค่ะเราไปดูที่มณฑปนะคะ สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลังเลยรูปทรงภายนอกเห็นไหมคะเป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายสวยมากเลยทีเดียวนะคะสังเกตได้จากการทำมุกประเจิดและสันหลังคาวางบราลีภายในแบ่งออกเป็นห้าห้องค่ะกั้นด้วยฝาลูกฟักเพดานประดับด้วยไม้แกะสลักปิดทองรูปดอกบัวแบบต่างๆฝาผนังเขียนภาพลายรดน้ำตามแบบศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะคะอาทิภาพพุทธประวัติภาพทศชาติมารผจญและภาพทวารบาลในรูปแบบต่างๆไม่ซ้ำกันนับเป็นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่เป็นความภาคภูมิใจของทีมช่างเขียนจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนี่เด็กไทยของเราเก่งมากนะคะซึ่งก็ร่วมกันด้วยทั้งคณาจารย์ก็ด้วยนักศึกษา ศิษย์เก่าเขามารวมกันเขียนนะคะใช้เวลาเขียนราวหนึ่งปีจึงแล้วเสร็จค่ะต้องขอบอกว่าปัจจุบันภาพเขียนลายรดน้ำนั้นหาชมได้ยากแล้วนะคะเป็นงานศิลปะที่แสดงถึงความวิจิตรของลายเส้นใช้วัสดุเพียงสองสิ่งก็คือทองคำเปลวและรักมาเขียนเป็นลวดลาย
อืม
คิดดูสิคะทำได้ขนาดนี้สวยมาก
กว่าจะทำเสร็จเนี่ยเคยไปดูเขาทำหลายขั้นตอนมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะสวยมากจริงๆนะคะเข้าไปนี่คือสว่างไสวอะว่าอย่างนั้นนะคะภายในมณฑปก็ยังมีสรีระสังขารและรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งหลวงเอ่อหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ทิมหรือพระครูสังวรสมณกิจอดีตเจ้าอาวาสวัดพระขาวซึ่งก่อนละสังขารท่านได้พัฒนาวัดแห่งนี้จนเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากทีเดียวแล้วก็ชื่อว่าได้ชื่อว่าเป็นพระนักปฏิบัติสมณะเอ่อสมถะนะคะแล้วก็เคร่งครัดในพระธรรมวินัยญาติโยมที่ศรัทธาก็สามารถมาขอพรกับรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ทิมได้นะคะเขาบอกว่าเข้าไปแล้วเขาบอกเหมือนหลวงปู่ทิมจริงๆเหมือนองค์จริงที่สุดชาวบ้านเขาบอกอย่างนั้นข้างๆมณฑปก็ยังมีเรือนไทยลายกำมะลอค่ะเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาวจำลองและรูปเหมือนหลวงปู่ทิมให้คนไปสักการะบูชาเช่นกันนะคะภายในเรือนไทยหลังนี้ยังมีภาพเขียนลายกำมะลอเรื่องไตรภูมิเป็นวรรณคดีที่มีคติคำสอนให้คนทำดีเว้นชั่วลักษณะพิเศษของลวดลายนี้ก็คือการเล่นสีโดยกรรมวิธีก็คล้ายกับลายรดน้ำค่ะเพียงแต่เพิ่มการระบายสีลงไปในภาพด้วยเพื่อให้เกิดมิติสีสันสวยงามชวนมองอย่างยิ่งทีเดียวนะคะนี่สำหรับคนที่ไปก็ได้ชื่นชมกับศิลปะนะคะทั้ง
ทำยาก
สวยจังเลย
ในมณฑปใหญ่นะคะแล้วก็ที่เรือนไทย
อืม
นะคะเรือนไทยนี้นะคะ
โอ้ละเอียดมากนะ
อ่าสวยมากเห็นไหมคะเขาลงสีไปด้วย
เป็นช่องเลยอ่ะ
นอกจาก รักทองแล้วนี่ตรงนี้นี่บรรยากาศดีมาก
โอ้โหนี่ ใช้เวลานะเนี่ย
เป็นริมแม่น้ำข้างวัดนะคะสำหรับไปให้ปลาอาหารปลาให้อาหารปลาให้ทานถือว่าทำบุญแล้วก็มาทำทานแต่ว่าบรรยากาศนี่สิเห็นไหมคะเขาทำแพยื่นออกไป
ค่ะ
เออ
สวยมากทีเดียวสำหรับคนที่จะไปนะคะก็สอบถามเส้นทางได้หมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์
ค่ะ
สาม ห้า เจ็ด สอง หก ศูนย์ แปด ศูนย์นะคะหรือว่าศูนย์ สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สาม สามค่ะ
อืมไปปล่อยปลาก็ได้นะที่นี่
ใช่ บรรยากาศดีเนาะ
ค่ะ แต่น่าดีใจที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ก็สืบสานศิลปะของไทยแล้วก็สวยมากซะด้วยนะคะที่อยุธยาค่ะ